ไม่ว่าจะรับบทไหนเจ้าตัวก็ปังตลอดตลอดอย่างสาวเบลล่า ราณีเพราะล่าสุดเจ้าตัวก็ได้พลิกบทบาทจากนางเอกหน้าจอสู่นักธุรกิจร้านขนมที่เปิดได้ไม่นานก็ปังเกินคาดไปเลยเพราะนอกจากลูกค้าจะแน่นร้านแล้วเหล่าดาราก็พากันมาแวะเช็คอินเพียบแถมร้านนี้เจ้าตัวเผยว่าได้ลงทุนไปหลักล้านบาทเลยทีเดียว อีกทั้งจะมีการเปิดสาขาเพิ่มด้วยนอกจากนี้เธอยังได้เคลียร์ชัดถึงกระแสที่ตนมีรายชื่อติดท็อป 5 นางเอกสาวที่กำลังซุ่มคบกับไฮโซหนุ่มเจ้าของโรงแรมดังงานนี้เจ้าตัวจะว่ายังไงบ้างเบลล่า ราณีมาร่วมงานกาล่าพรีเมียร์เปิดตัวภาพยนตร์แอนิเมชันแอคชั่นไซไฟนักรบมนตราตำนาน8ดวงจันทร์พร้อมกับให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงร้านใหม่ที่เพิ่งเปิดไปเป็นธุรกิจแรกของตนเลยชื่อว่าโจสแบนออฟฟี่หรือที่วงเวียนใหญ่ก็คือชื่อโจ365เป็นร้านขนมเล็กๆถามว่าทำไมถึงเปิดร้านขนมเพราะชอบทานอยู่แล้วและรู้จักกับพี่โจที่เป็นหุ้นส่วนมานานแล้วก็เลยชวนเขาจากเชียงใหม่มาเปิดที่กรุงเทพมหานครตอนแรกตั้งใจจะขายเป็น Delivery ซะส่วนใหญ่แต่ปรากฏว่าคนให้การตอบรับดีมากๆจนทำขนมไม่ทันก็เลยเปิดเป็นหน้าร้านควบคู่ไปด้วยแต่ไม่คิดว่าคนจะสนับสนุนขนาดนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆตอนนี้ก็เพิ่มรายการผลิตเพิ่มกับเช้ากับกลางคืนทำขนมทั้งวี่ทั้งวันซึ่งก็มีส่งไม่ทันบ้างทุกอย่างก็ต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลยทั้งเรื่องระบบคนการจัดการครัวหลังบ้านวัตถุดิบอะไรต่างๆซึ่งเราก็ไม่ได้คาดคิดว่าผลตอบรับจะดีขนาดนี้เราก็เลยไม่ได้เตรียมตัวแต่ตอนนี้ก็พยายามอุดรูรั่วพยายามทำทุกอย่างอย่างมีสติเรียบร้อยถามถึงหน้าที่ในร้านของตนตนก็บอกว่าหน้าที่หลักคือเป็น PR ตอนนี้ก็มีสาขาที่วงเวียนใหญ่และมีครัวกลางอยู่พระราม 9แต่กำลังจะเปิดเป็น Hidden Cafe ที่พระราม 9และเดือนพฤศจิกายนนี้ร้านจะเปลี่ยนโฉมจะไปร่วมกับศิลปินมีและตึกมีมุมถ่ายรูปอะไรต่างๆ packaging ต่างๆก็คือเปลี่ยนใหม่หมดเลยส่วนการลงทุนหลักล้านเลยไหมตนบอกว่าเอาจริงๆก็ประมาณหนึ่งก็ถึงล้านอยู่แต่ตนก็โชคดีมากๆที่มีพี่โจที่ทำหลักๆเรื่องครัวและมีพี่พลอยที่เป็นผู้จัดการของตนที่มาทำด้วยกันก็คือดูเรื่องการจัดการต่างๆถ้าจะเจอตนตอนนี้ต้องที่วงเวียนใหญ่แต่ไม่ได้เข้าร้านทุกวันเข้าเท่าที่เห็นเลยถามว่าจะขยายสาขาอีกไหมตอนนี้ก็มี2สาขานี้แหละที่วงเวียนใหญ่และพระราม 9ที่กำลังทำอยู่และเร็วๆนี้จะมีอีกในเมืองที่สาขาพระราม 9จะเป็นต้นปีหน้าก็เป็นธุรกิจแรกเลยที่ลงมาทำเองทุกอย่างเราได้เห็นถึงปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นในระยะทางหมดเลยและมันดีมากๆเลยเหมือนเราก่อร่างสร้างตัวสิ่งนี้ขึ้นมาจริงๆคือก่อนอื่นเราต้องพูดก่อนว่ามั่นใจว่าขนมอร่อยไม่งั้นไม่กล้าขายตอนนี้ก็ทุ่มเวลาให้กับธุรกิจด้วยคือส่วนหนึ่งเพราะละครพรหมลิขิตปิดแล้วและตนยังไม่ได้รับงานแสดงใหม่ก็เลยมีเวลาส่วนประเด็นที่เจ้าตัวติดใน5รายชื่อนางเอกซุ่มคบไฮโซเจ้าของโรงแรมนั้นตนก็ยังสงสัยว่าจริงหรอ เพราะตอนนี้ไม่มีใครมาจีบเลยยืนยันว่าไม่ใช่ตนที่ซุ่มคบเจ้าของโรงแรมแน่นอน ตนก็ยังไม่รู้และไม่มีการคุยกับใครในเชิงนั้นเลย ก็ต้องให้ผู้จัดการกลับไปดูระบบหลังบ้าน อาจจะต้องลองดูเผื่อมันตกหล่น ถามถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เห็นบ่นว่าเราเหงาไม่มีคนคุยตนบอกว่าปรากฏว่าไม่เหงาเลยยุ่งเพราะเราทำร้านด้วยตนก็ไม่งงกับข่าวหรอกมันก็เข้าใจได้ และก็ไม่มีใครส่งข่าวให้เรารู้เพิ่งรู้วันนี้เลยตอนนี้งั้นก็แสดงว่ายังไม่เจอ เอาเป็นว่าใช่ไม่ใช่ก็เดี๋ยวว่ากัน ตนก็เฉยๆกับการมีแฟนแล้วเพราะคือสนุกกับงานอยู่